ฝึกไปบ่นไป EP 20 นะครับ ความรู้มันไม่ได้มีเฉพาะแต่ในห้องเรียนนะครับ ฝึกวิดพื้นกับน้อง YouTube นะครับ ก็ในคลิปนะครับกับที่ผมวิดนะครับ ก็คือ <laughs> ความหมายมันจะต่างกันนะครับ เขาสอนอกบนนะครับ แต่ผมวิดพื้นแค่ท่าคุกเข่ากับท่าวิดพื้นครับผมปกติครับ Mindset นะครับ ทัศนคติคนที่เรียนปริญญาเอกจบระดับด็อกเตอร์นะครับ เขาก็รู้ว่าความรู้มันไม่ได้มีเฉพาะในห้องเรียนนะครับ ความรู้มันมีจากประสบการณ์จริงๆของแต่ละคนที่เราไม่สามารถเข้าถึงคนคนนั้นได้นะครับ แต่คนที่จะต้องเข้าถึงความรู้ที่ไม่มีในห้องเรียนได้ มันก็ต้องจะมีเบสิกพื้นฐานของมันนะครับ เพราะว่ามันเป็นแนวทางให้เราก็คือมันเป็นจุดเริ่มต้นของเรานะครับ เราก็ไปฝึกวิดพื้นครับสองท่าท่าคุกเข่ากับท่าวิดพื้นปกติครับ กับน้อง YouTube นะครับ ก็ไม่มีอะไรมากนะครับ เกิดมาเพื่อโม้นะครับ เราไปลุยกันเลยนะครับ
จุดที่คุณต้องโฟกัสจุดต่อไปนะคะ คือลักษณะของการวางมือเนาะวางตำแหน่งไหน วางกว้างเท่าไหนนะคะ ให้เราเริ่มจากจุดต่ำสุดก่อนก็ได้นะคะ ให้เราลองเริ่มที่จุดต่ำสุดนะคะ ลักษณะของมือเนี่ยตรงฝ่ามือนะคะจะอยู่ประมาณอกเนาะจะอยู่ประมาณอกของเรานะคะ ความกว้างเนาะความกว้างของแขนนะคะ จะประมาณ 45 องศานะคะ จากลำตัวไม่กางเกินไปหรือไม่แคบจนเกินไปนะคะ กว้างพอดีพอดี คุณอาจจะเริ่มอย่างนี้ก่อนก็ได้ค่ะ เริ่มจากการทำมือแบบนี้เนาะนะคะ เป็นการหาระยะที่เหมาะสมนะคะ จากนั้นนะคะเมื่อเราหาได้แล้วว่าความกว้างของมือเท่าไหร่นะคะ เราก็เริ่มนะคะงอข้อศอกลงไป จากนั้นค่ะดันตัวขึ้นหายใจออก อีกรอบนึงนะคะ ค่อยๆ งอข้อศอกลงไป อย่าลืมนะคะว่าศอกไม่ต้องกางกว้างเกินหรือว่าแคบเกินนะคะ 45 องศาดันตัวขึ้นหายใจออก อีกรอบนึงนะคะ งอข้อศอก ดันตัวขึ้นหายใจออก แบบนี้นะคะ สิ่งที่ต้องโฟกัสอีกจุดหนึ่งนะคะ ก็คือลักษณะลำตัวของเรานะคะ แน่นอนว่าการทำท่าแบบนี้นะคะ เราจะต้องเกร็งท้องล็อกหลังขมิบก้นนะคะ เพื่อให้ตัวตรงเนาะทำตรงตรงไว้นะคะ คอตรงหลังตรง เป็นเส้นตรงเดียวกัน จากนั้นงอข้อศอก หายใจออกสำหรับใครนะคะที่ทำ knee push up แล้วรู้สึกว่ายังยากอยู่นะคะ ก็แนะนำให้ฝึกกับอุปกรณ์นะคะท่านี้นะคะก็คือท่า incline push up โดยหลักการของการฝึกท่า incline push up นะคะ ก็คือหลักการที่จะช่วยนะคะลดแรงโน้มถ่วงที่กระทำต่อร่างกายเรานะคะ เนื่องจากว่าปกติแล้วเนี่ยการทำ push up เราจะทำตัวขนานกับพื้นนะคะ การใช้เข่าช่วยก็เป็นวิธีการช่วยอย่างหนึ่งและการปรับความชันนะคะ ก็เป็นวิธีการช่วยอย่างหนึ่งเช่นเดียวกันค่ะ คุณอาจจะเริ่มการ ฝึกนะคะ จากจุดที่ชันมากๆก่อนนะคะ จากนั้นเมื่อคุณแข็งแรงขึ้นค่อยๆ ลดระดับความชันลงไปนะคะ หาอุปกรณ์ในบ้านของคุณหรือถ้าคุณอยู่ในฟิตเนสนะคะ คุณสามารถฝึกกับ bench ได้นะคะสำหรับการฝึก incline push up นะคะ ลักษณะการ set up คล้ายๆ กับการทำ knee push up เลยค่ะ การวางมือนะคะกว้างกว่าไหล่นิดหน่อยนะคะ จากนั้นนะคะค่อยๆ งอข้อศอกนะคะ งอศอกลงไปนะคะ จากนั้นออกแรงนะคะผลัก หายใจออก ออกแรงผลัก หายใจออก สังเกตนะคะ หลังท้องนะคะ เกร็งไว้